แอนแอนแอนก็กลับมาพบกับพี่อ้อมเหมือนเดิมเช่นเคยทุกวันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมมีไอเดียดีๆอะไรมาแนะนำมาดูกันเลยค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็มาพร้อมกับไอเดียวิธีการเก็บฝาหม้อแบบง่ายแสนง่ายเลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นบริการของพี่อ้อมเองเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาเฝ้าทุกวิดีโอเลย แต่วันนี้ขอโชว์ตัวนิดนึงค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ขวดน้ำดื่มทั้งหมดสองขวดค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ทำการตัด ตัวนี้ออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้เฉพาะส่วนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดเล็มลงมาเยอะๆเลยค่ะ ตัดลงมาแบบนี้เลย ซึ่งลักษณะจะคล้ายกับที่แขวนหม้อนะคะ ตัดให้มีขนาดเท่ากันเลย และเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นขวดน้ำอัดลมก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนกันสองชิ้นเลยค่ะ ซึ่งพี่อมก็ได้ทำการตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปติดกับผนังห้องครัวของเรากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนวิธีการติดนะคะ เราก็ติดกาวเข้าไปที่ฝาขวดแบบนี้เลย ติดเข้าไปเยอะๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดไปตรงจุดที่เราต้องการได้เลย แล้วทิ้งไว้รอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทนะคะ โดยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ติดเหมือนกันเลย ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ต้องการที่จะเจาะผนังห้องหรือว่าผนังบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็เว้นระยะห่างให้พอประมาณนะคะ เดี๋ยวพี่อมจะกะประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ สองจุดนี้ต้องติดในระดับที่เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วรอให้กาวแห้งจนสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่กาวแห้งสนิทดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็เตรียมเชือกที่มีความแน่นหนาแบบนี้มาหนึ่งเส้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการมัดได้เลย มัดให้แน่นเลยนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นเชือกอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้มีความเหนียวแล้วก็ทนทานนิดนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วดึงมาฝั่งนี้เลย แล้วก็ทำการมัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำฝาหม้อของเราเก็บเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ฝาหม้อของเราก็จะเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ สองจุดนี้นะคะ เราก็สามารถนำหม้อของเรามาแขวนเก็บไว้ได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าไอเดียอะไรที่ต้องการให้พี่อ้อมทำนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะพี่อ้อมก็ยินดีที่จะหาคำตอบให้กับทุกคำถามเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ